สวัสดีจ้าเจ๊ก็จะมาเปิดร้านยำนะจ๊ะ อย่างแรกเจ๊ก็จะใส่ผักแล้วกันเนาะ ใส่ผักแบบ ฮะ ไม่ชอบกินผัก แต่เจ๊ใส่ไปแล้วอ่ะ แล้วเจ๊ก็จะใส่พริกด้วย 10 เม็ด อ้าว กินปกติกิน 5 เม็ดเหรอ อ๋อ ช่างเถอะ เจ๊ใส่ไปแล้วอ่ะ ใส่น้ำตาลหน่อยละกัน ใส่เกลือด้วย โอเค แล้วก็เจ๊ก็จะใส่พวก อันนี้จะเป็นเนื้อสัตว์ แล้วก็อันนี้คือหมูนะ แล้วก็เจ๊ก็จะใส่อะไรมั่วๆปนๆด้วย แต่เจ๊รับประกันเลยว่าอร่อยนะ เพราะว่าสูตรร้านเจ๊ไม่เหมือนใครที่ไหนแน่นอน อุ๊ย เกือบหล่นละ อุ๊ย เครื่องปรุงเจ๊หล่น เจ๊ขอปัก เดี๋ยวเจ๊มาแป๊บหนึ่ง โอเค เจ๊กลับมาละ เจ๊ เดี๋ยวเจ๊จะใส่พวกลูกชิ้นให้เพิ่มนะ แล้วก็เจ๊ลืมใส่เส้นด้วย ใส่เส้นหน่อย ใส่เส้นแล้วก็โคเลนะ โอเคจ้า เจ๊ทำเสร็จแล้ว เจ๊ขอชิมนิดนึงนะจ๊ะ อุ๊ย จืดอ่ะ เจ๊ขอใส่พริกเพิ่มแล้วกันนะ 1 เม็ดก็พอ อ่ะ ลองชิมดู ชิมนะ ชิมดู ชิมดู เอ้ย เดี๋ยวเจ๊ทำให้ ชิมดูก่อน ทำไมทำหน้างั้น ทำหน้าแบบนั้น เห็นไหมว่าอร่อยอยู่แล้ว เลิศ กดติดตามให้ด้วย